โครงงานที่ ห้าสิบห้า ไฟกระพริบปรับช้าเร็วได้
หาทำคนลุกเลย
ตัวนี้จะใช้แหล่งจ่าย สาม โวลต์นะคะ และนี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวมึงโดนอ่ะ
วงจร เราก็จะทำการเปิดแหล่งจ่ายเลยนะคะ
นี่กูมาเอาไอดีได้
เมื่อเราเปิดแหล่งจ่ายนะคะ เราก็จะเห็นว่า แอล อี ดี มันติดนะคะ เนื่องจากมีการจ่ายแหล่งจ่าย แล้วก็มีการจ่ายกระแสผ่านตัวต้านทานเข้าขาเบสของทรานซิสเตอร์
โอ้
แล้วก็ตัวเก็บประจุ
อันนี้
ซี หนึ่ง นะคะ จะทำการเก็บประจุผ่านตัวต้านทาน
กูไม่กูแม่ง
แล้วก็เมื่อตัวเก็บประจุ ซี สอง ตัวนี้นะคะ มันเก็บจนอิ่มแล้วมันก็จะคาย แล้วก็จะทำให้ แอล อี ดี มันสว่าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น วี อาร์ หนึ่ง นะคะ
กูรู้
วี อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนการ จำกัดกระแสนะคะ ว่าให้มัน เร็วหรือช้า เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนี้เลยนะคะ วี อาร์ หนึ่ง นี่นะคะ ถ้าเร็วเราก็จะเห็นว่าหลอดไฟมันกระพริบเร็วมาก เราก็จะปรับลงนะคะ ก็จะเห็นว่า หลอด แอล อี ดี มันกระพริบช้าลง
มึงไม่เจ็บ